ฝนตกอีกจักหน่อยครับรอจักหน่อยครับได้เบิ่งแน่นอน ผมว่าผมซับแก่พุ่น อืม สวัสดีครับพ้อกันอยู่ในป่าครับพี่น้องครับยามแล้งๆนะครับ หลังจากที่ฝนตกเช้าใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งดอกกระเจียวเนาะไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะผมบ่ได้มาหลายมื้อแล้วว่าสิเป็นจังได กำลังเกิด สามดอก ป่าเก่าป่าเดิมนะครับ บ่ได้มาหลายมื้อ กำลังเกิดเลย ช่วงนี้เก็บแต่ดอกกระเจียวก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าป่าฝนยังตกบ่แห้งมันก็เลยบ่ทันได้มีแนวหาเนาะ นี่แน่ อ๋อสี่ดอกครับหม้องนี้ อืม ฝนตกลงใหม่ๆหอมกลิ่นขี้ดินครับ อืม โอ้หลายดอก หลายดอกเลยครับหม้องนี้ อืมอยู่นี่สองบดโอ้ดอกหนึ่ง นี่ครับดอกหนึ่ง บัง งามๆเลย ดอกนี้แก่ไป น่าจะแก่แล้วบ่เอานะครับวับ ค่ำแล้วคนก็ยังตัดหญ้าอยู่นะครับเนาะ เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าอยู่สวนกล้วยหอม นี่ อันนี้ได้อยู่ครับ แต่ว่าอันที่เห็นก่อนหน้านั้นมันจะแก่แห้งโพด ดอกนี้แก่แล้ว พ้อดอกแก่ตั้งหลายดอกแล้ว มาหาเที่ยวก่อนนี่คือบ่เห็นครับนี่ อันนั้นแก่ เสียงนกฮ้องกิ๊บกิ๊บ เข้าห้างบ่นกค่ำแล้ว ลวกกินกับแจ่วครับแซ่บๆเลย โอ้อยู่ในนี่ครับ อยู่กัน สามดอกนะครับ โอ้ขาดดอกนี้ก็ได้นะครับเด้อบ่ทันแก่ นี่ นี่ นี่ครับพี่น้องท่านใดที่เพิ่ง เข้ามารับชมใหม่ๆเด้อครับเด้อฝากกดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อ เสียงลม ฟ้าครึ้มแล้วฝนสิตกอีก จุ่มๆดอกนี้ได้บ่โอ้ หญ้านี่มันจะบาดมือครับ ดอกนี้ได้อยู่ครับ อืม บ่ทันแก่เลยครับเด้อนี่มันยังอ่อนๆอยู่ตรงนี้ ที่จริงมื้อนี้ผมก็ไปหาหน่อไม้แล้วเด้อครับเด้อ แต่ว่ามีคนไปหาก่อนแล้ว อืม โอเคครับพี่น้องครับ เบิดแล้วนะครับ ผมเลาะหลายเทื่อแล้วอ้อมแต่หม้องเก่านี่ครับ บ่มีแล้วขึ้นไปข้างบนนั่นก็บ่มีนะครับ ผมว่าสิบ่เอานะครับ แต่พอเบิ่งน่ะมันมีหลายหน่ออยู่พุ่นทางพุ่นก็มีอีกหน่อหนึ่ง นะครับ สับเลย มันออกอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังออกบ่ทันหลายปานใดพุ่น ถ้าฝนตกอีกจักหน่อยครับรอจักหน่อยครับ ได้เบิ่งแน่นอน ผมว่าผมสับแก่พุ่น โอ้โห หน่อบักใหญ่ครับ เอาไปแกงใส่กับอ่าอีหลอกนะครับ อื้อหือ โอ้ครับ สุดยอดครับงามๆเลย นี่หน่อบักใหญ่เลยนี่ครับหน่อหนึ่ง น้ำ น้ำหลายแห้ง บ่ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้นะครับ แต่ว่าเห็นเนาะนี่ ขาวจั๊วะหน่อไม้ไผ่ป่านะครับเด้อ ไปครับ โอเคครับไปแล้วครับวันนี้